ไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ครับ
แต่ยังทำใจปล่อยวางไม่ได้ ก็ตอบตรงที่ปล่อยวางไม่ได้นั่นไง ที่มันต้องไปแข่งกับเขา ก็คงจะเข้าใจพอเข้าใจบ้างให้แข่งกับตนเองก็คงพอเข้าใจ แต่มันก็ยังอยากแข่งกับคนอื่นเขาอยู่ แล้วมันก็จะเอาชนะคนอื่นเขา นะ ทั้งที่ถูกแนะนำว่าให้แข่งกับตนเองอย่าไปแข่งกับคนอื่นทำไมล่ะ แข่งกับตนเองแข่งกับผู้อื่นมันต่างกันอย่างไร แข่งกับผู้อื่น มันไม่แน่ไม่นอนหรอก อย่างคู่ชกมวย ตอนนี้เป็นแชมป์ชนะ คู่แชมป์คนนี้ เรา สู้เราไม่ได้เราก็ชนะ ไปเจอคู่แชมป์ที่มันแข็งเก่งกับเราอีก เราก็แพ้ได้ ทำไมเราแพ้ทำไมเราเก่งสู้ไม่ได้ก็เราไม่แข็งแรงเราไม่เร็วไม่ไวไม่มีเทคนิค ไม่มีเทคนิคไม่มีความรู้ความสามารถที่จะเอาชนะเขาได้เราก็แพ้ มันแพ้มันก็อยู่ที่ความภาคเพียรที่จะต้องเอาชนะในมุมในแง่ในเหลี่ยม ใดอะ แง่ใดมุมใดเหลี่ยมใดอย่างใด ที่เราจะเก่งกับเขาเร็วกับเขาหนักกับเขา มากกับเขา สูงส่งกับเขาอย่างใด แล้วก็ต้องศึกษาเอาฝึกฝนเอา ฝึกฝนได้มันก็ได้ฝึกฝนไม่ถึง มันก็ไม่ได้
ต้องเอาตัวอย่างชีวิตของพ่อท่านที่ทำตัวเป็นผู้แพ้
แต่ทีนี้ผู้ที่จะเอาแต่ชนะชนะชนะนะเมื่อยนะ เพราะในชีวิตจะมีแต่เอาชนะเขา จะเมื่อย เราเอาสาระ ที่บอกว่าแข่งกับตนเองนั่นแหละ คือมองที่สาระ ตนเองทำสาระอะไรได้ดีได้มาก ได้ถูกต้อง ได้เจริญงอกงามไพบูลย์ ก็ดูสาระนั้นตามสมมุติของโลกเขาด้วย โลกที่เราอยู่ด้วยนี่เขาสมมุติอันนี้นี่นี่ เรามีดี ได้มากได้เก่งตามที่โลกเขา ยอมรับไหมถ้าเราอยากจะเก่งอยากจะได้รับเบอร์หนึ่งเบอร์สูงขึ้นไป แล้วก็ทำตามที่เขายอมรับที่เขาสมมุติ ที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ทำให้อันนั้นให้ได้ ถ้าได้จริงๆคนก็ต้องยอมรับ อย่างหลวงปู่เนี่ย คนก็ยังไม่เข้าใจโลกุตระ ซึ่งมันทวนกระแสกับที่เขาเองเขายึดถือด้วยซ้ำ มันย้อนแย้งกับที่เขาถือ บางคนก็เข้าใจผิดไปเลยว่าโอ้ยนี่ไม่ใช่อย่างที่เขามีจะใช่ เพราะงั้นเราจะไปบังคับให้เขามาเห็นอย่างเรา ไม่ได้ นะไม่ได้ เราก็ดูว่าเขาเองเขายึดเป็นอย่างไร เขายึดเขาถือเขาเป็นเขามีอยู่เป็นอย่างไร เทียบเคียงกับที่เราเป็นเรามีอยู่เราถือว่าอย่างนี้ดีนะ เช่นเรามาจน เขาแย่งเอารวยรวยรวยเขาก็ได้รวยรวยรวยแล้วสำเร็จเลยสูงส่งรวยรวยมาก แต่เรามาจน เราก็เห็นว่ามาจนนี่ดีกว่า เราก็ดูว่าดีกว่าโดยมิติอะไรด้วยมุมไหนแง่ไหนเหลี่ยมไหนประเด็นไหน อ๋อมันดีกว่าเพราะเหตุนี้มุมนี้มิตินี้เหลี่ยมนี้ประเด็นนี้ มันดีกว่าไม่ต้องไปแบกไปหามากมายไม่ต้องไปแย่งไปชิง ไม่ต้องไป หนักหนาสาหัสต้องแข็งต้องขันต้องอะไรอะไรต่างๆนานาดีไม่ดีก็ต้องรุนแรง ดีไม่ดีก็ต้องใช้วิธีโกง วิธีไม่ซื่อไม่สัตย์ มันก็ไม่เข้าที่อะไร นะเราก็ดูเนื้อแท้ของสิ่งที่เราทำเนี่ย เนื้อแท้ของสาระชีวิต หนึ่งที่อาศัย สองเอาของง่ายๆหนึ่งอาศัยอยู่ในปัจจุบัน สองรู้ความจริงให้สุด ว่ามันไม่มีอะไรเลย มันมารวมกันเฉยๆตามที่เรา ภาคเพียรให้มันรวมกันอยู่ ถ้าเราไม่มีพลังงานอะไรที่จะรวมให้มันดูดกันอยู่ดึงกันอยู่ มันจะ สลาย มันจะคลายตัว มันจะไม่ยึดโยงอะไรเลย มันก็จะแยกกันไปหมด ตามสถานะของดินน้ำไฟลม การยึดเป็นจิต ยึดเป็นแรงพืช พลังงานมันยึดนะในตัวพืช มะเขือเทศมันก็ยึดตัวมันเอาวัตถุ สสาร ใช้พลังงานอย่างนี้ได้มามันก็จะต้องทำอันนี้ตามที่มันรู้กำหนดมันเอาอันนี้มันไม่เอาอื่นนะ มันเป็นตัวมันมันก็ทำแต่ตัวมันเองพืชเนี่ย มันพยายามภาคเพียรแสวงหาเอา อยู่ในโลกที่มัน ไปดูดไปดึงเอามาได้ มันไม่แย่งมันก็ดูดดึงตามพลังงานที่พอมีพลังงานของมันพลังงานมันน้อยกว่ามันก็ไม่ได้ พลังงานมันมากหน่อยมันก็ได้ ได้เท่าไหร่มันก็เท่านั้น ได้มากหน่อยมันก็เต็มดีเจริญดี ได้ไม่ครบไม่ มากพอ มันก็ พอแหว่งแหว่งไม่เต็มไม่ อ้วนไม่อ้วนไม่พีไม่ มากไม่พอ มันก็เป็นจริงตามนั้น ข้อสำคัญก็คือพืชมันต่างกันกับ จิตวิญญาณตรงมันไม่สุขมันไม่ทุกข์ มันไม่เดือดร้อนอะไร และมันก็ไม่จดไม่จำจองเวรจองภัยอะไรกับใครด้วย มันก็มีแต่ตัวของมัน ยึดทำตัวมันเองทำได้รอดก็รอด ไม่รอดสุดท้ายมันไม่มีแรงจะยึดตัวมันให้สมบูรณ์อยู่ได้ มันก็เสื่อมก็สลายไปที่สุด แยกเป็นดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลม ก็สั่งสมตัวเอง จนกระทั่งมีแรงดูเป็นตัวเป็นตน ถึงขั้นเป็นพืช และก็สั่งสมการดูดอีกเป็นตัวเป็นตนไปถึงจิต แล้วก็มีธาตุรู้ แล้วก็กระทำ ด้วยอวิชชาหรือด้วยความรู้ ทำด้วยอวิชชามันก็ก่อตัวเองเป็นหนึ่งให้ได้เป็นใหญ่ให้ได้เป็นอะไรได้เป็นโลกีอยู่งั้นนะ เสร็จแล้วมันก็ไม่เที่ยง มันได้ในขณะที่เราเองเราพยายามดูดดึงพยายามที่จะเอาความเป็นหนึ่งนี้ไว้รักษาไว้ แต่มันไม่เที่ยงหรอกสักเวลาใดเวลาหนึ่งก็จะมีคนอื่นจึงโง่โง่หลงจะเป็นหนึ่งเหมือนกันขึ้นมาแย่งเรียกว่าสมบัติผัดกันชม ในโลกนี้อย่างนี้เนี่ยสมบัติผัดกันชม ไม่เที่ยงหรอกไม่เป็นหนึ่งถาวรไปได้ นิรันดรไม่มี นะเพราะถ้าจะเอาแต่ความเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนี่เหนื่อย ลำบากลำบนทรมาน นะ และสุดท้ายจริงๆแล้วมันต้องสลายไปเลยเลิก ยึดถือเป็นชีวะหรือเป็นจิตนิยาม แม้แต่เป็นพืชก็ไม่เป็นละ เป็นวัตถุไปเลยมันก็ไม่มีตัวตนเลย สุดมันก็สุดจบ แล้วก็วนเวียนอยู่กับเรื่องนี้อุตุมีธาตุอุตุธาตุพืช ธาตุจิตวิญญาณมีอยู่แค่นี้ นะความจริงมีแค่นี้พระเจ้าตรัสรู้มาถ่ายทอดให้ อย่างหลวงปู่ก็เรียนตามมาแล้วก็เห็นจริงแล้วก็ชีวิตเนี่ย เพราะชีวิตนี้รู้ความจริงพวกนี้หมดแล้วล่ะ แต่จะต้องรักษาศาสนาพระพุทธเจ้านี่ให้มันครบ 5,000 ปี ต้องช่วยสืบทอดเนื้อหาที่เป็นโลกุตระนี้ไปให้ได้ก็เลยต้องรับหน้าที่นี้อยู่ นะ ก็ดีนะช่วยมนุษยชาติผู้อื่นๆเอาไว้เราได้รู้จักพระพุทธเจ้ามามากแล้ว จนถึงโพธิสัตว์ระดับ7ระดับขึ้นระดับ8อะไรนี่ไปก็ไปเรื่อยๆนะยังมีปณิธานที่จะไปจนกระทั่งสูงสุดเท่าที่จะสูงได้เป็นระดับ9เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง นะ ก็ไปเรื่อยๆยังไม่ถอดถอย นะจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นทำเนียบในโลกให้ได้ ถ้าแม้ที่สุดแล้วไปถึงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความรู้เท่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ละ แต่ยังไม่เป็นโอกาส หรือเห็นแล้วว่าโอ้เมื่อยแล้ว ไม่ต้องหาเวลาไม่ต้องหาโอกาสที่จะประกาศศาสนาหรอก ไม่ต้องไปแย่งคิวพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์ใด หรือไม่ต้องไปเรียงลำดับที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์ใดเรียงไปแล้ว พอแล้ว มันก็เท่านี้
เจริญธรรม